ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนนะคะในเรื่องของการเขียน สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุนะคะโดยทั่วไปนะคะก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็คือ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะจะมีประกอบด้วยอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ธาตุนะคะ หมายถึงสัญลักษณ์ธาตุ ส่วนข้างบนนะคะจะแทนด้วยตัว A แล้วก็ข้างล่างตัว Z หรือว่า C นะคะ A ในที่นี้คืออะไร A ในที่นี้ก็คือ เลขมวลนะคะ เลขมวล ส่วนข้างล่างตัวนี้นะคะจะแทนด้วย เลข อะตอมนะคะเลขอะตอม อันนี้ การเขียนในรูปของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะก็จะประกอบด้วยสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ แล้วก็เลขมวลและเลขอะตอมอยู่ด้านล่างนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูว่าเลขมวลกับเลขอะตอมนะคะเราเอามาจากไหนนะคะ อ่า อันแรกเลยนะคะ เลข อะตอม เลขอะตอม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า atomic number นะคะ atomic number อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือจำนวนโปรตอนของธาตุนะคะ เลขตัวนี้คือจำนวนโปรตอน โปรตอนของธาตุนะคะ ธาตุหนึ่งชนิดนะคะจะมีโปรตอนได้แค่หนึ่งค่านะคะถ้าโปรตอนเปลี่ยนไปแสดงว่าธาตุนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะก็คือจะกลายเป็นธาตุอื่นในทันทีนะคะ อันที่สองจะเป็นเลข เลขมวลนะคะ เลขมวลนะคะก็คือ mass number นะคะ mass number ตัวนี้นะคะ มาจากไหนนะคะมาจากผลรวมของโปรตอนนะคะ ผลรวม ของ โปรตอน โปรตอน และนิวตรอนนะคะ และนิวตรอน ทีนี้กรณีนะคะที่ เราจะใช้สัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะหา อนุภาคมูลฐานของธาตุนะคะในคลิปที่แล้วอนุภาคมูลฐานของธาตุมีอะไรบ้างคะ อนุภาค มูลฐาน ของธาตุ อนุภาคมูลฐานของธาตุก็จะมี อิเล็กตรอนนะคะ มีอิเล็กตรอน E ลบนะคะแล้วก็โปรตอน โปรตอนนะคะสัญลักษณ์ที่ใช้นะคะเป็นตัว P เล็กและนิวตรอน ตอน N เล็กนะคะ N เล็ก ทีนี้นะคะ ในการหา เลขมวลนะคะเลขมวลหรือว่าเลขอะตอมเหล่านี้นะคะ ก็มีวิธีการหาที่ไม่ยากนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วข้อมูลพื้นฐานก็จะมาจากตารางธาตุนะคะในตารางธาตุ ทีนี้ลองมาดู ตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่าง ลืมบอกไปนะคะเดี๋ยวขอพูดตัวนี้ก่อนการเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะมันจะมีการเขียนแบบเต็มกับแบบย่อนะคะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์แบบเต็ม นิวเคลียร์ จะมีแบบเต็มกับย่อนะคะ แบบเต็มแล้วก็แบบย่อ การเขียนแบบเต็มก็คือการเขียนสัญลักษณ์ของธาตุพร้อมด้วยเลขมวลเลขอะตอมทั้งหมดออย่างเช่นนะคะ I ไอโอดีนนะคะ ก็จะมีเลขมวลนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหรือว่าไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งนะคะอันนี้ยี่สิบเจ็ดอันนี้คือการเขียนแบบเต็มถ้าเป็นแบบย่อนะคะเราจะเขียนเฉพาะเลขมวลนะคะ หนึ่งสามหนึ่ง แค่นี้นะคะ ค่ะมาดูตัวอย่างนะคะการ หาจำนวนอนุภาคมูลฐานนะคะได้แก่โปรตอน อิเล็กตรอนและนิวตรอนนะคะจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ จำนวนโปรตอนนะคะถ้าสัญลักษณ์นิวเคลียร์เขียนเป็นแบบนี้นะคะห้าสิบสอง ยี่สิบ กับยี่สิบสี่นะคะโครเมียม ตัวนี้บ่งบอกถึงอะไรนะคะ เวลาเราพิจารณาสัญลักษณ์นิวเคลียร์ ห้าสิบสอง ด้านบนนี้นะคะ ก็หมายถึงเลขมวลนะคะ เลขมวลก็จะมีโปรตอนกับนิวตรอนนะคะ รวมกันก็คือผลบวกของโปรตอนกับนิวตรอนนั่นเองนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ตัวเลข ยี่สิบสี่ ตัวนี้จะเป็นเลขอะตอมนะคะ เลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอนของธาตุนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะหาอนุภาคมูลฐานจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ ตัวนี้เราก็จะได้โปรตอนนะคะ ก็คือเลขอะตอม ก็คือ ยี่สิบสี่ อิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่ ที่เราเอ่ยมายังไม่พูดถึงอิเล็กตรอนเลยนะคะ ในอนุภาคมูลฐานนะคะ อิเล็กตรอนนะคะจะมีค่าเท่ากับจำนวนโปรตอนในกรณีที่อยู่ในสภาวะปกติ สภาวะปกติคืออะไร สภาวะปกติคือไม่มีประจุนะคะ ธาตุไม่มีประจุ ไม่เป็นประจุลบ ไม่เป็นประจุบวกนะคะ ในสภาวะปกตินะคะ โปรตอนนะคะจะเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนนะคะ สภาวะปกตินะคะ อันนี้คือสภาวะปกติ ธาตุจะมีอนุภาคมูลฐานสองชนิดนี้เท่ากัน ดังนั้นนะคะ ตัวนี้อยู่ในสภาวะปกติ สังเกตไม่มีประจุบวก ไม่มีประจุลบ ดังนั้นอิเล็กตรอนตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ นิวตรอน นิวตรอนได้เท่าไหร่ จากเลขมวลนะคะ เลขมวลคือผลรวมของโปรตอนและนิวตรอนนะคะ เราก็จะได้เลขมวล มาจากไหนนะคะ เลขมวล เลขมวลนะคะ เราแทนด้วย A ใช่ไหมคะ เลขมวลเท่ากับนะคะ โปรตอนบวกนิวตรอน ดังนั้นถ้าเราจะหานิวตรอนเราก็ย้ายข้างสมการธรรมดานะคะ ดังนั้นเราก็จะได้นิวตรอนมีค่าเท่ากับ A ลบ P หรือเลขมวลลบโปรตอนนะคะ โปรตอนในตัวนี้ก็คือเลขอะตอมนั่นเองนะคะ เลขอะตอม หรือเราจะบอกว่าเลขมวลลบเลขอะตอมเท่ากับจำนวนโปรตอนนะคะ เราสังเกตนะคะ ตัวนี้คือเลขมวล อันนี้คือเลขอะตอมหรือจำนวนโปรตอน ถ้าเราจะหานิวตรอนก็คือจำง่ายๆเองก็คือเอาค่าด้านบนลบด้านล่างก็ได้นะคะ ค่าด้านบนเราต้องรู้นะคะว่ามันคือเลขมวลค่าข้างล่างคือเลขอะตอมหรือจำนวนโปรตอน ดังนั้นนิวตรอนนะคะ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ห้าสิบสองลบยี่สิบสี่ ห้าสิบสองลบยี่สิบสี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบแปดนะคะเราก็จะได้จำนวนนิวตรอนเท่ากับ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมุตินะคะ มีกำหนดธาตุ บี อาร์ โบรไมด์นะคะโบรมีนนะคะโบรมีน ตัวนี้เป็นโบรมีน มีเลข อะตอมเท่าไหร่เลขมวลเท่าไหร่ถ้าสมมุติในตารางนี้หรือว่าโจทย์ใดๆก็ตามนะคะกำหนดนะคะถ้าตัวนี้เป็น โปรตอนหรือเลขอะตอมสามสิบห้า นิวตรอน สี่สิบห้า อิเล็กตรอนจะมีค่าเท่าไหร่แล้วก็ให้เราเขียน สัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะเติมข้อมูลที่หายไปจากที่พูดมาเมื่อกี้นะคะเราก็จะพบว่าจำนวนอิเล็กตรอนนะคะของโบรมีนตัวนี้ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่ เท่ากับจำนวนโปรตอนก็คือสามสิบห้านั่นเองนะคะค่าตัวนี้เท่ากัน ทีนี้มาดูที่สัญลักษณ์นิวเคลียร์สัญลักษณ์นิวเคลียร์ด้านบนก็คือเลขมวลเลขมวลเกิดจาก โปรตอนบวกนิวตรอนโปรตอนเนี่ยค่ะบวกกับนิวตรอนสองค่านี้ บวกกัน ก็จะได้ แปดสิบนะคะแปดสิบ ส่วนข้างล่างนะคะข้างล่างก็คือ โปรตอนหรือ เลขอะตอมนั่นเองนะคะ ก็คือสามสิบห้า เราก็จะได้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของโบรมีนเป็น บี อาร์ แปดสิบ แล้วก็สามสิบห้านะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราจะหา อนุภาคมวลฐาน จาก ธาตุนะคะที่มีประจุ จะเป็นยังไงนะคะกรณีธาตุที่มีประจุเช่นประจุลบหรือว่าประจุบวกนะคะ ประจุลบหรือประจุบวก บวกกับลบ สมมุตินะคะ ซี เอ แคลเซียม แมสแคลเซียมสองบวก สี่สิบ ยี่สิบ ในกรณีที่มีประจุอันนี้คือประจุบวกนะคะถ้าเป็นประจุลบเช่น คลอรีนนะคะ หรือว่าคลอไรด์ถ้าเรียกเป็นไอออนก็คือ คลอไรด์ไอออนนะคะตัวนี้สามสิบห้า สิบเจ็ด ในกรณีที่เราจะหาอนุภาคมวลฐานเป็น โปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนทำยังไงนะคะกรณีที่เป็น ประจุบวกนะคะประจุบวกหมายถึงนะคะ ประจุบวกหมายถึง ตัวนี้นะคะ อิเล็กตรอนนะคะ ขาดหายไปหรือว่าอิเล็กตรอน ได้สูญเสียไปให้กับธาตุอื่นนะคะก็คือพูดง่ายๆคือมันหลุดออกไปอิเล็กตรอนขาดหายไปหายไปเท่าไหร่นะคะหายไปเท่ากับ ตัวเลขประจุของมันนะคะ หายไปเท่ากับตัวเลขประจุ หายไป เท่ากับ ตัวเลขประจุ ซึ่งในที่นี้ก็คือ อ่าสองนะคะแสดงว่าอิเล็กตรอนนั้น ขาดหายไป สอง อิเล็กตรอนนะคะในความหมายของมันส่วน กรณีที่เป็น ไอออนลบนะคะหรือว่าประจุลบตัวนี้นะคะ กรณีเป็นลบนะคะแสดงว่าอิเล็กตรอนนะคะเพิ่ม นะคะ เพิ่มหรือ เติมเข้ามานะคะก็คือเกิดจาก ธาตุไปดึงอิเล็กตรอนของธาตุอื่นมานะคะอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่ากับตัวเลขประจุนะคะ เพิ่มขึ้นเท่ากับตัวเลข ประจุ เท่ากับตัวเลขประจุดังนั้นนะคะแสดงว่าตัวนี้นะคะ อิเล็กตรอนเพิ่ม เพิ่มมา หนึ่ง อิเล็กตรอนนะคะลบอันนี้ก็คือ เป็นหนึ่งลบนะคะเป็นหนึ่งลบ อันนี้คือเพิ่มมาหนึ่งอิเล็กตรอนดังนั้นในการหาอนุภาคมูลฐานนะคะโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนนี้นะคะกรณีที่มีประจุบวกนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงเฉพาะอิเล็กตรอนเท่านั้นนะคะอ่าเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ อ่ะเอาตัวอย่างเดิมแล้วกันนะคะแคลเซียมอ่า แคลเซียม อ่านี่ประจุสองบวกสี่สิบ ยี่สิบอ่า ตัวนี้เราก็รู้จำนวนโปรตอนนิวตรอนนะคะเป็นไปตามหลักการเดิมจะเปลี่ยนแปลงแค่จำนวนอิเล็กตรอนอ่าจำนวนอิเล็กตรอนนะคะ จำนวนอิเล็กตรอน จากที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ จำนวนอิเล็กตรอนในกรณีที่เป็นประจุบวกก็คือมันขาดหายไปนะคะอันนี้หายไปสองอิเล็กตรอนนะคะความหมายนี่คือ หายไป สองอิเล็กตรอนนะคะโดยปกตินะคะ ปกติ ปกติก็คือ ปกติจำนวนอิเล็กตรอนนี้จะเท่ากับจำนวนโปรตอนนะคะ จำนวนโปรตอนในกรณีที่ มันเป็นบวกเราจะ เอาจำนวน อิเล็กตรอนที่มันเป็นปกตินะคะ ก็จะเป็น จำนวน อิเล็กตรอนอ่ะอันนี้คือในสภาวะ ปกติ นะคะ อ่ะลบออกจาก อ่ะตัวเลข ตัวเลขประจุนะคะ ตัวเลขประจุ ในที่นี้นะคะ จำนวนอิเล็กตรอนในสภาวะปกติจะเท่ากับจำนวน โปรตอนนะคะซึ่งก็คือเท่าไหร่ ก็คือเท่ากับ ยี่สิบนะคะเราก็จะได้ยี่สิบนะคะลบตัวเลขประจุตัวนี้นะคะก็คือเลขสองก็ลบสอง ดังนั้นเราจะได้จำนวน อิเล็กตรอนเท่ากับ สิบแปดอิเล็กตรอนนะคะสิบแปดอิเล็กตรอน อ่ะทีนี้มาดูในกรณีที่เป็น ประจุลบนะคะเอาตัวเดิมนะคะคลอรีนนะคะ สามห้าสิบเจ็ดลบนะคะ ประจุลบนะคะบ่งบอกว่า อันนี้อิเล็กตรอนนะคะ อ่าเพิ่มอ่าเพิ่มนะคะ เพิ่มมาเท่ากับตัวเลขตัวเลขตัวนี้ก็คือหนึ่งนะคะ แต่เราไม่นิยมเขียนแค่นั้นเองนะคะกรณีเป็นหนึ่งเพิ่มมาหนึ่งอิเล็กตรอน อ่า ก็เหมือนกันนะคะจำนวนอ่าอิเล็กตรอนจะมีค่าเท่ากับ นะคะ จำนวน อิเล็กตรอนนะคะ สภาวะ ปกติ สภาวะปกติก็คือสภาวะพื้นนะคะสภาวะพื้น บวกนะคะ ตัวเลข ประจุ แค่นั้นเองนะคะก็ใส่เข้าไปเลยจำนวนอิเล็กตรอนสภาวะปกติ ก็คือเท่ากับจำนวนโปรตอนก็คือเท่ากับสิบเจ็ดนะคะเราก็จะได้สิบเจ็ดนะคะบวกหนึ่งก็เท่ากับ สิบแปด นะคะเราก็จะได้จำนวน อิเล็กตรอนนะคะของคลอไรด์ไอออนเท่ากับสิบแปดอิเล็กตรอนนะคะอันนี้กรณี หาอิเล็กตรอนเมื่อเป็นประจุลบแล้วก็ประจุบวกนะคะ เรื่องที่คู่กันมานะคะกับเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตัวหนึ่งนะคะเราต้องรู้เลยก็คือ โจทย์ตัวอย่างนะคะที่เรามักจะพบโดยทั่วไปนะคะที่ถามหาเกี่ยวกับจำนวนโปรตอนนิวตรอนนะคะ อย่างเช่นนะคะอย่างเช่นเนี่ยลองตัวอย่างนี้นะคะ ธาตุ X นะคะมีเลขอะตอมสิบเก้า ตัวอย่างนะคะ ธาตุ X มี เลขอะตอมสิบเก้า มีนิวตรอน ยี่สิบ เดี๋ยวดูโจทย์ก่อนนะคะธาตุ ธาตุ X มีมวล และ โปรตอน เท่าใด พร้อมเขียน สัญลักษณ์นิวเคลียร์ พร้อมเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ มาดูวิธีการคิดนะคะ การเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะเราก็ต้อง รู้อยู่แล้วนะคะว่าคือเราต้องรู้เลยนะคะต้องรู้เลยว่าตรงข้างบนนี้คือ เลขมวลนะคะข้างล่างก็คือเลขอะตอมทีนี้เราก็หาข้อมูลนะคะมาเขียนนั่นเองนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยเขาถามหา ธาตุ X มีมวลและโปรตอนเท่าใดนะคะ เอาโปรตอนก่อนละกันนะคะโปรตอนโปรตอนนะคะก็คือ จำนวน จำนวนโปรตอน เท่ากับนะคะ เลข อะตอม ดังนั้นนะคะเลขอะตอมตามโจทย์กำหนด ก็คือสิบเก้าดังนั้นโปรตอนก็เท่ากับสิบเก้านะคะ นี้มาดู เลขมวลนะคะ เลขมวลก็คือโปรตอนบวกนิวตรอนนะคะโปรตอนหรือจำ จำนวนโปรตอนนะคะบวก นิวตรอน จำนวนโปรตอนคือเลขอะตอมคือ สิบเก้า นะคะ บวกนิวตรอนยี่สิบเราก็จะได้ ตัวนี้มาคือเลขมวล สามสิบเก้า ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ สัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะเป็น เราจะได้สัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ เป็น X สามสิบเก้า นะคะแล้วก็ สิบเก้า นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างการเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ วุ่นวายนะคะเสียงเด็กๆอ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวต่อมาก็จะเป็นพวกไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์นะคะว่าเป็นยังไงค่ะ